ตอนที่ 11 วงจรความกดดันในโรงเรียน ครูเด็ก เพื่อน โรงเรียนควรเป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้และเติบโต แต่หลายครั้งมันกลับกลายเป็นสนามของความกดดันที่ไหลจากระบบลงสู่ครูสู่เด็กและวนไปถึงเพื่อนๆในชั้นเรียนวันนี้ เราจะชวนคุณมองวงจรนี้ในมุมกว้างว่าเกิดอะไรขึ้นใครเกี่ยวข้อง และเราจะหยุดมันได้ยังไง โดยไม่ต้องโทษใครฝ่ายเดียวตามรายงานจากกรมสุขภาพจิตไทยพบว่านักเรียนกว่า 600,000 คนถูกกลั่นแกล้งในโรงเรียนทุกปี ซึ่งเป็นอัตราที่สูงเป็นอันดับ2ของโลก ส่วนที่ 1 วงจรความกดดัน เริ่มจากระบบ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมครูบางคนถึงเข้มงวดเกินไป หรือทำไมเด็กบางคนถึงกลั่นแกล้งเพื่อน มันอาจไม่ได้เริ่มจากตัวคน แต่อาจเริ่มจากระบบในโรงเรียนไทยระบบการศึกษาเต็มไปด้วยตัวชี้วัดเช่นคะแนนโอเน็ต การจัดอันดับโรงเรียน หรือความคาดหวังจากผู้ปกครองที่ต้องการให้ลูกเข้าโรงเรียนดีๆ หรือมหาวิทยาลัยชั้นนำครูจึงถูกกดดันให้ผลิตผล คะแนนสูง นักเรียนเก่ง โรงเรียนมีชื่อเสียงการศึกษาพบว่าความกดดันนี้เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมไทยที่เน้น รักษาหน้า และเคารพผู้ใหญ่ซึ่งทำให้ครูต้องแสดงบทบาทเข้มงวดเพื่อรักษาภาพลักษณ์ แรงกดดันนี้ไม่ได้หยุดที่ครูมันไหลลงสู่เด็กผ่าน การตำหนิเมื่อคะแนนต่ำ การเปรียบเทียบระหว่างนักเรียน การเน้นวินัยเข้มงวดเพื่อให้ได้ภาพลักษณ์ที่ดี ในบริบทไทยวัฒนธรรม รักษาหน้า และเคารพผู้ใหญ่ทำให้ครูบางครั้งต้องแสดงบทบาทเข้มงวดเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของโรงเรียน หรือตัวเองแม้เจตนาจะเป็นการช่วยเด็กแต่ผลลัพธ์อาจกลายเป็นความเครียดที่ส่งต่อไป การศึกษาระบุว่าการกลั่นแกล้งพบบ่อยในนักเรียนอายุน้อย และผู้ที่ขาดเรียนบ่อย ซึ่งเชื่อมโยงกับความกดดันจากระบบ Takeaway วงจรความกดดันเริ่มจากระบบ ตัวชี้วัด ความคาดหวัง และวัฒนธรรม ที่ไหลลงสู่ครูและเด็ก ลองนึกดู คุณเคยรู้สึกถึงแรงกดดันจากระบบในโรงเรียนไหม เมื่อครูรับแรงกดดันมาเต็มๆมันมักไหลต่อไปยังนักเรียน และนี่คือจุดที่วงจรเริ่มซับซ้อน ครูส่วนใหญ่ไม่ได้ตั้งใจกดดันเด็ก แต่เมื่อเผชิญเป้าหมายที่สูงเกินไปเช่นการต้องพานักเรียนสอบติดอันดับ หรือจัดการชั้นเรียนที่มีเด็กหลากหลายความสามารถความเครียดอาจแสดงออกผ่านคำพูดที่รุนแรง เช่น ทำไมถึงทำไม่ได้ เธอไม่ตั้งใจหรือเปล่า การเปรียบเทียบ เช่น ดูเพื่อนเธอสิทำไมทำได้ดีกว่า การลงโทษ เช่นการให้คะแนนต่ำหรือลงโทษทั้งชั้นเมื่อมีคนทำผิด ตัวอย่างในบริบทไทยเช่นครูที่ถูกกดดันจากผู้บริหารให้ผลักเด็กสอบโอเน็ตได้คะแนนสูงอาจตำหนินักเรียนที่คะแนนต่ำต่อหน้าชั้น ซึ่งทำให้เด็กรู้สึกอับอาย หรือด้อยค่าการสำรวจพบว่าครูไทยมีระดับ burnout สูงในทุกมิติเช่น emotional exhaustion depersonalization และ personal accomplishment ลดลง และมีอัตรา depression 3.2% anxiety 11.2% stress 6.0% ในกลุ่มครู เด็กที่รับความกดดันนี้มักมีสองทางเลือก เก็บไว้ในใจ นำไปสู่ความเครียด ซึมเศร้า หรือการขาดเรียน ถ่ายโอนออกไป โดยการระบายใส่เพื่อนที่ดูอ่อนแอกว่าเพื่อ reclaim power หรือรู้สึกว่าตัวเองยังควบคุมอะไรได้บ้าง Takeaway ความกดดันจากครูสู่เด็กไม่ใช่เรื่องเจตนาร้าย แต่เป็นผลจากระบบที่ผลักดันทุกคน คุณเคยรู้สึกอับอายจากคำพูดของครูแล้ว อยากระบายออกไปที่อื่นบ้างไหม ส่วนที่ 3 จากเด็กสู่เพื่อนรากของการกลั่นแกล้ง เมื่อเด็กได้รับความกดดันพวกเขามักหาทางออก และบางครั้งทางออกนั้นคือการกลั่นแกล้งเพื่อน การกลั่นแกล้งในโรงเรียนไทยเช่นการล้อเลียน การตีตรา หรือการกีดกันไม่ได้เกิดจากความโหดร้าย เสมอไปแต่บ่อยครั้งเป็นการถ่ายโอนความเจ็บปวด Scapegoating จากตอนที่ 6 เด็กที่รู้สึกด้อยค่าเพราะถูกครูตำหนิอาจเลือกแกล้งเพื่อนที่เงียบหรือแตกต่างเพื่อให้ตัวเองรู้สึกเหนือกว่า การศึกษาระบุว่าการกลั่นแกล้งเชื่อมโยงกับความไม่สุขในโรงเรียนและพบบ่อยในนักเรียนเมืองและชนบท ตัวอย่างเช่น เด็กที่ถูกครูล้อเรื่องผลการเรียนต่อหน้าชั้นอาจไปล้อเพื่อนที่ใส่แว่นหรือมีฐานะยากจนเพื่อชดเชยความอับอาย เด็กที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่แข็งแกร่งอาจกีดกันเด็กที่ดูไม่เข้ากับกลุ่ม เพื่อรักษาสถานะในกลุ่ม รวมถึงไซเบอร์บูลลี่อิงซึ่งกำลังเพิ่มขึ้นในไทย เด็กที่ถูกแกล้งมักเผชิญผลกระทบหนัก สุขภาพจิต ความนับถือตัวเองลดลง ซึมเศร้า หรือกลัวการไปโรงเรียน ผลการเรียน ขาดสมาธิหรือขาดเรียนบ่อยขึ้น ความสัมพันธ์ รู้สึกโดดเดี่ยวหรือไม่ไว้ใจเพื่อน เชื่อมโยงกับตอนที่ 6 ความยุติธรรมที่ไม่เท่าเทียมเศร้าการกลั่นแกล้งสะท้อนความไม่ยุติธรรมในระบบโรงเรียน เด็กที่เปราะบางที่สุด เช่นเด็กเงียบ เด็กจากครอบครัวยากจน มักกลายเป็นเป้าของความโกรธแทนที่จะเป็นระบบที่กดดันทุกคน Takeaway การกลั่นแกล้งเป็นการถ่ายโอนความเจ็บปวดจากระบบและครูไปสู่เด็กที่อ่อนแอกว่า คุณเคยเห็นหรือเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่เด็กถูกแกล้งเพราะความกดดันจากที่อื่นไหม ส่วนที่ 4 มุมมองอื่นๆ ผู้บริหาร ผู้ปกครอง เพื่อนร่วมชั้น วงจรนี้ไม่ได้มีแค่ครูและเด็ก ยังมีผู้เล่นอื่นที่ทำให้มันซับซ้อนยิ่งขึ้น ผู้บริหารโรงเรียน รับแรงกดดันจากกระทรวงศึกษาธิการ ผู้ปกครอง และการแข่งขันระหว่างโรงเรียน มักเน้นตัวชี้วัดเช่นอัตราการสอบติด อันดับโรงเรียนหรือภาพลักษณ์ ตัวอย่างในไทยเช่นการผลักดันให้โรงเรียนติดอันดับโอเน็ตสูงสุดทำให้ครูต้องเร่งสอนและกดดันเด็ก ผู้ปกครอง หวังให้ลูกมีอนาคตดี เช่นสอบติดโรงเรียนดัง หรือมหาวิทยาลัยชั้นนำ บางครั้งเพิ่มแรงกดดันโดยไม่ได้ตั้งใจเช่นการเปรียบเทียบลูกกับคนอื่น หรือการเรียกร้องให้ครูเข้มงวดขึ้น ตัวอย่างเช่นผู้ปกครองที่กดดันครูให้ลงโทษเด็กที่ไม่ตั้งใจ โดยไม่เข้าใจบริบทของเด็ก เพื่อนร่วมชั้น พยานเศร้า บางคนนิ่งเงียบเพราะกลัวถูกลากเข้าไปเกี่ยว บางคนอยากช่วยแต่ไม่รู้วิธีหรือกลัวเสียสถานะในกลุ่มเพื่อน วัฒนธรรม ไม่ยุ่งเรื่องคนอื่น ในโรงเรียนไทยทำให้การกลั่นแกล้งมักถูกมองข้ามการศึกษาพบว่าพยานที่ active สามารถช่วยลด bullying ได้ เชื่อมโยงกับตอนที่ 8 ภาพรวมการตัดสินใจเศร้าทุกฝ่ายในวงจรนี้ตัดสินใจภายใต้แรงกดดัน ครูเลือก ความมั่นคง ในงาน เด็กเลือก ความอยู่รอด ในกลุ่มเพื่อน ผู้บริหารเลือก ภาพลักษณ์ของโรงเรียน แต่ผลลัพธ์คือวงจรความกดดันที่ไม่มีใครได้ประโยชน์ Takeaway ทุกฝ่ายในโรงเรียน ครู เด็ก ผู้บริหาร ผู้ปกครอง เพื่อน เป็นส่วนหนึ่งของวงจรความกดดัน ส่วนที่ 5 ผลกระทบเชิงลึกมากกว่าคะแนนที่ตก วงจรความกดดันนี้ไม่ได้จบแค่ในห้องเรียน มันส่งผลลึกถึงอนาคตของทุกคน ต่อเด็ก สุขภาพจิต ความเครียด ซึมเศร้า ความนับถือตัวเองต่ำ หรือการกลัวโรงเรียนการศึกษาพบว่านักเรียนที่ถูกบูลลีมีความสุขในโรงเรียนต่ำกว่า พัฒนาการ เด็กที่ถูกกดดันหรือแกล้งอาจสูญเสียความมั่นใจในการเรียนรู้ ความสัมพันธ์ ความไว้วางใจในเพื่อนหรือครูลดลงทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว ต่อครู ความเหนื่อยล้า การรับแรงกดดันจากระบบและเด็กทำให้ครูบางคนเบิร์นเอาท์หรือลาออก ตัวอย่างในไทยเช่นอัตราการลาออกของครูในโรงเรียนรัฐที่สูงขึ้น เพราะความกดดันจากงานและขาดการสนับสนุนครูไทยมีอัตราเบิร์นเอาท์สูงหลังโควิด ต่อโรงเรียนและสังคม สภาพแวดล้อมไม่ปลอดภัย การกลั่นแกล้งและความเครียดทำให้โรงเรียนกลายเป็นสถานที่ที่เด็กกลัว ภาพลักษณ์เสียหาย โรงเรียนที่ปล่อยให้วงจรนี้ดำเนินต่ออาจเสียความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ผลระยะยาว เด็กที่เติบโตในระบบนี้อาจนำความเจ็บปวดไปสู่วงจรใหม่ในสังคมเช่นการกดขี่ผู้อื่น เมื่อโตขึ้นยูนิเซฟระบุว่านักเรียนทั่วโลกครึ่งหนึ่งเจอ P-violence ซึ่งรวมไทยด้วย เชื่อมโยงกับตอนที่ 6 ความยุติธรรมเศร้าวงจรนี้สะท้อนความไม่ยุติธรรม เด็กที่เปราะบางที่สุด เช่นเด็กเงียบ เด็กยากจน กลายเป็นเป้าของความกดดันแทนที่ระบบจะปกป้อง Takeaway วงจรความกดดันทำร้ายทั้งเด็ก ครู และสังคมในระยะยาว คุณคิดว่าโรงเรียนของคุณเคยมีวงจรแบบนี้ไหม และมันส่งผลต่อคุณหรือคนรอบตัวยังไง ส่วนที่ 6 ทางออกหยุดวงจรนี้ได้อย่างไร ถ้าวงจรความกดดันเป็นปัญหาเชิงระบบ เราจะหยุดมันได้ยังไง ระดับบุคคล ครูฝึกให้ feedback เชิงพัฒนาเช่น ครูเห็นว่าเธอพยายามมากลองทำแบบนี้เพิ่มดูไหม แทนการตำหนิ เรียนรู้การจัดการความเครียดเช่นการหายใจลึก mindfulness หรือพักระหว่างคาบ นักเรียน ฝึก emotion literacy รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองเช่น ฉันโกรธเพราะอะไร ฉันจะจัดการยังไง เรียนรู้วิธีขอความช่วยเหลือเช่นบอกครูหรือเพื่อนที่น่าไว้วางใจ เพื่อนร่วมชั้น สอนการเป็น active bystander เช่นการชวนเพื่อนที่ถูกแกล้งไปหาครูหรือให้กำลังใจการศึกษาพบว่าการบอกใครสักคน และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวโรงเรียนช่วยแก้ปัญหาได้ ระดับชั้นเรียน สร้างพื้นที่ปลอดภัย ครูสามารถจัดวงสนทนา Circle Time เพื่อให้เด็กพูดถึงความรู้สึก ใช้ Restorative Practice เมื่อเกิดการกลั่นแกล้งให้ทั้งผู้กระทำและผู้ถูกกระทำนั่งคุยกันในพื้นที่ปลอดภัยเพื่อซ่อมแซมความสัมพันธ์ ตัวอย่างในไทย เช่นโรงเรียนบางแห่งที่ใช้ วงพูดคุย เพื่อแก้ปัญหาการแกล้งกัน หรือโปรแกรม Bully Prevention Program ที่ช่วยพัฒนาทัศนคติเชิงบวก และลดพฤติกรรมกลั่นแกล้ง ระดับโรงเรียน ทบทวนตัวชี้วัด ลดการเน้นคะแนนสอบ เช่น O-NET และให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตและทักษะชีวิต สนับสนุนครู จัดอบรมด้านสุขภาพจิตและการจัดการชั้นเรียนเช่น โครงการพัฒนาครูของมูลนิธิในไทย จัดสรรทรัพยากร มีนักจิตวิทยาในโรงเรียนหรือสายด่วนให้คำปรึกษาโปรแกรมอย่าง Social Intelligence Counseling Intervention ช่วยลด bullying โดยเสริม Intelligence สังคมในนักเรียนมัธยมต้น ระดับผู้ปกครอง สื่อสารกับครูในโทนร่วมมือเช่นถามว่า เราจะช่วยลูกจัดการความเครียดได้ยังไง สนับสนุนการพัฒนาอารมณ์ของลูกเช่นสอนให้ลูกพูดถึงความรู้สึก ระดับนโยบาย ปรับนโยบายการศึกษา เช่นการประเมินโรงเรียนแบบองค์รวม ไม่ใช่แค่คะแนน เพิ่มงบประมาณ เพื่อจ้างนักจิตวิทยาโรงเรียนหรือพัฒนาทรัพยากรการเรียนรู้ ตัวอย่างในไทย เช่นโครงการโรงเรียนสุขภาวะที่เน้นความเป็นอยู่ที่ดีของเด็กและครู โปรแกรม Education in Kindness จาก UNICEF ที่สอนวิธีตอบสนองต่อ Bullying หรือ Q Anti-Bullying โปรแกรมที่นำมาปรับใช้เพื่อ Promote Empathy และบทบาทกลุ่มเพื่อน เชื่อมโยงกับตอนที่ 8 การตัดสินใจเศร้าการหยุดวงจรนี้ต้องอาศัยการตัดสินใจที่สมดุล ครูและเด็กต้องเลือก ศีลธรรม ช่วยเหลือผู้อื่น และความอยู่รอด จัดการความเครียด ไปพร้อมกัน Takeaway การหยุดวงจรความกดดันต้องเริ่มจากทั้งบุคคล ชั้นเรียน และระบบพร้อมเครื่องมือที่ปฏิบัติได้จริง วงจรความกดดันในโรงเรียนไม่ใช่โชคชะตา มันหยุดได้ถ้าเราร่วมกันสร้างโรงเรียนที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัยและได้รับการฟัง ส่วนที่ 7 คำถามสะกิดคิด ลองถามตัวเองดู คุณเคยอยู่ในวงจรความกดดันนี้ฝั่งไหน ครู เด็ก เพื่อน หรือพยาน ถ้าคุณเป็นครูหรือเด็ก คุณจะจัดการความกดดันโดยไม่ส่งต่อให้ผู้อื่นได้ยังไง และถ้าคุณออกแบบโรงเรียนใหม่ คุณจะสร้างระบบยังไงให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัย